สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกเกมรถถังโปรนะครับ นี่ไงครับ เข้าเกมมามันจะให้เราเล่น มันจะให้เราฝึกก่อน แล้วก็ฝึกตามที่มันบอก มันแรงเกินไปปะ นี่ไง ไม่เสียงมัน มันยิงกลับคืน มันก็แตก RIP เป็นศพ เงินไม่จำกัด เสียงดังจัง เล่นไปเรื่อยๆมันจะให้เราเล่น ลิ้งอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิ้งไว้ใต้คลิป นี่ไหม ผมเคยเล่นภาคไม่โปร มันก็สนุก แต่ผมชอบโกง ผมเลยชอบเล่น ดูดิ โคตรโหดเลย รถถังโคตรโหดเลย ลิ้งอยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลด GTA Pro คลิปหน้านะครับ ย้ำว่าคลิปหน้า ผมจะสอนโหลด GTA Pro คลิปหน้านะครับ ทั้งสอนโหลดแล้วก็เล่นให้ดูนะครับ เสียงรถโคตรดังเลย เมื่อกี้ขอตัดคลิปไปเสียงมันดังนะครับ ยิงไม่ถูก เพราะว่าเคยเล่นแต่ไม่ได้เล่นนานแล้ว ผมชอบเครื่องบินน้ำแข็ง พื้นทางน้ำแข็ง มันตายแน่ไอเตี้ย แตก โอ้ยังไม่ RIP ผมจะดันแรงขึ้น แรงอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้จัก มันยิงไปไกลจังวะ มี airdrop ขอไปเก็บ airdrop ถอยหลังมา โอ้โห ระเบิดอะไรวะ แตกไป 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 โอ้ มันยังไม่ RIP อ่ะ โอ้โห มึงมายิงอย่างนี้เลยเหรอ มึงจะยิงไปหาใครวะ มึงเจอกู แตกเลย ขออภัยที่ใช้คำหยาบ ใครมีโค้ด Free Fire เอามาให้ผมหน่อยนะ ผมอยากได้โค้ด Free Fire มันแตกไหม แตกแล้ว IP แล้วผมจะไปซื้อรถคันใหม่ อันนี้ก็แรงอยู่นะ แต่ไม่ชอบเท่าไหร่ ถ้าคลิปนี้ถึง 100 ไลค์ ผมจะไปทำคลิป GTA สอนโหลด GTA ผมจะทำสอนโหลดแบบรายละเอียดสุดๆ ขอรถเครื่องนี้ก่อน 1,000 10,000 เอาไปเลย มันไม่ใช่รถของเราเนี่ย ไปแล้ว ชอบรถคันนี้มาก รถคันเหมือนกันไหม ไม่เหมือน ขอซูมไป เอาคันนี้ก็ได้ ฟิวโอ้ย แรงอยู่นะ ตุ่มตุ่มตุ่มแตก เต็มหัว โอ้ไม่ตายอ่ะ ลูกกระสุนผมมันกากจัง โอ้โห แม่นซะด้วย เกือบตาย ไปขอเก็บ airdrop ก่อน แค่นี้ ระเบิดตายไปซะ ไม่ตายอ่ะ หนังเหนียวจัง โอ้โห หนังเหนียวชิบหายเลยแม่ง เสียงดังอีกแล้วนะ แต่จะดันแรงคันนี้ไปจนถึงไม่รู้ เล่นไปก่อนเรื่อยๆ มันไม่เพิ่มเลย เพราะว่ามันใช้ไม่มีวัน โอ้โห รถคันนี้มันแรงไหม เอ้าเป็นอะไร ลองดู คิตตี้ 12,500 รู้แล้วรู้แล้วต้องบอก อือหือ ดู โอ้โห เกินไปนิดนึง มันไม่เกินนะ เดี๋ยวเจอพายุ พายุทอร์นาโด แตกไปซะ อือหือ อือหือ อือหือ20 20 20ถ้ามันจะตายตอนไหนวะ โอ้โห มันโกงนักนะ จะเจอนะ ซาสึเกะ แตกไปซะ ตุ่ม มันไม่แตก เกือบแตกนะ เกือบไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ ถ้าโดนนั้น ตายแล้ว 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 โอ้โห ศึกตัดสิน เอาแรงๆ แตก yes RIP สวัสดีครับ ลิ้งก์อยู่ใต้คลิปนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ